ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับอาน่าอีกครั้งนะคะกับเรื่องของการแนะนำบริการสืบค้นในส่วนของห้องสมุดนะคะก็เมื่อคราวที่แล้วนะคะเราพูดถึงฐานข้อมูลต่างประเทศ SciDirect ค่ะครั้งนี้ก็จะขอสลับมาเป็นฐานข้อมูลภาษาไทยบ้างนะคะอ่ะอันนี้ฐานข้อมูลที่เราจะพูดถึงครั้งนี้ก็คือจะเป็นฐานข้อมูล โอ แพค นะคะเพียงแต่ว่าฐาน โอ แพค ที่ว่านี้จะเป็นฐานข้อมูล โอ แพค ที่ ใช้ครอบคลุมนะคะสามารถค้นหาได้หลากหลายมหาวิทยาลัยนะคะ มาไปด้วยกันเลยนะคะก็ ถ้าท่านเข้าในส่วนของเว็บไซต์ของห้องสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะก็จะมีหัวข้อฐานข้อมูลออนไลน์ภาษาไทยนะคะแต่ถ้าบางคนนะคะแต่ถ้าบางคนต้องการเข้าด้วยของตัวเองนะคะก็คือ จะมีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ฐานข้อมูลสหบรรณานุกรมนะคะหรือ ยู ซี Thai List นะคะอ่า ซึ่งถ้าบางคนต้องการที่จะเข้าท่านก็สามารถพิมพ์ ยู อาร์ แอล นี้ไปได้เลย ยู ซี ไทยลิสต์ ดอท ที เอช นะคะอ่า ซึ่งเวลากดเข้ามาปุ๊บมันจะพาท่านมาอย่างเว็บไซต์อันนี้ก็คือสหบรรณานุกรมเออสหบรรณานุกรมคืออะไรสหบรรณานุกรมคือ เอ่อ จุดที่ให้บริการหลายๆ ฐานข้อมูลจากต่างมหาวิทยาลัยรวบรวมไว้ด้วยกันที่เดียวกันนะคะก็คือที่เรียกว่าสหบรรณานุกรมเพราะว่า มาจากหลายที่หลายแห่งนะคะก็คือเวลาปกติแล้วถ้าเราใช้บริการนะคะที่ที่มหาลัยใดมหาลัยหนึ่งเวลาค้นฐานข้อมูลห้องสมุดนั้นๆก็จะได้แต่เฉพาะของในห้องสมุดนั้นๆแต่ถ้าเกิดเป็นสหบรรณานุกรมเนี่ยโอเคท่านจะได้หลากหลายนะคะคราวนี้ห้อง ฐานข้อมูลสหบรรณานุกรมเนี่ยมันครอบคลุมมหาวิทยาลัยไหนบ้างนะคะจริงๆแล้วเนี่ยฐานข้อมูลสหบรรณานุกรมเนี่ยนะคะก็ เรามาดู อย่างที่เห็นรายชื่อนะคะ เรียกว่าแทบจะทุกมหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะคะค่ะมีการส่งข้อมูลนะคะหรือเชื่อมโยงข้อมูลไปยังสหบรรณานุกรมนะคะ ฉะนั้นผู้ใช้เนี่ยสามารถจะสืบค้นหนังสือได้นะคะแต่ว่าแต่ว่าต้อง แจ้งให้ทราบก่อนว่า ข้อมูลบางอย่างอาจจะอัปเดต ช้ากว่ามหาวิทยาลัยต้นแห่งต้นแหล่ง นะคะเช่นสมมุติว่าของจุฬาเนี่ยวันนี้เขาอาจจะมีอัปเดตหนังสือใหม่เข้าไปสักห้าเล่ม นะคะห้าชื่อเรื่อง แต่ว่าถ้าเราฐานถ้าเราค้นในฐานเนี่ยสหบรรณานุกรมเนี่ยไอ้เจ้าห้าชื่อเรื่องของจุฬาในวันนี้เราอาจจะยังหาไม่เจอก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าการการที่เขาจะหาเจอทันทีเนี่ยบางทีเขาก็ต้องเชื่อมต่อข้อมูลหรือส่งข้อมูลมาก่อนว่ามีการอัปเดตข้อมูลนะคะ โอเคเรามาลองกันนะคะ สำหรับการค้นนะคะ ฐานข้อมูลสหบรรณานุกรมนะมันจะมีอยู่สองจุดก็คืออันนี้คือ Basic Search นะคะอ่าแล้วก็อันนี้ก็คือ สืบค้นแบบ Advanced Search นะคะอ่า ซึ่งเวลาผู้ใช้นะคะอ่า ต้องการค้นท่านก็พิมพ์คำค้นของท่านไป อย่างอันนี้ค่ะเราค้นปุ๊บ ก็เอาเป็นภาษาไทยดีกว่า เพราะว่าฐานข้อมูลส่วนใหญ่ในตัวนี้จะเป็นฐานข้อมูลที่เป็นหนังสือภาษาไทยนะคะจะไม่ใช่หนังสือ ต่างประเทศนะคะ สมมติว่า อันนี้คืออันนี้คือ Basic Search นะคะ Basic Search มันก็เป็นการค้นหาด้วย keyword เพราะงั้นมันคือท่าน จะพิมพ์ไปโดยที่อาจจะไม่ต้องนึกถึงก็ได้ว่ามันคือชื่อหนังสือเป๊ะๆหรือชื่อผู้แต่งเป๊ะๆนะคะ พอเรากดค้นปุ๊บ เราก็จะได้ใส่การมาให้ว่า หนังสือชื่อเรื่องที่ท่านค้นเนี่ยนะคะเกติรัตน์เนี่ย มันไปมีหนังสือเล่มไหนบ้างที่ที่ มีพูดถึงเรื่องนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอันนี้คือมันเป็น keyword นะคะอ่าอย่างนั้นเนี่ยมันก็บอกหนังสือชื่อเรื่องนี้ค่ะหลักนิติธรรมนิติรัฐนะอ่าเสร็จปุ๊บก็จะมีบอกห้องสมุดนะคะอ่านี่คือรายการ ห้องสมุดที่หนังสือเล่มนี้มีนะคะแล้วถ้าสังเกตมันจะมีคำว่ามอนะคะอ่า คราวนี้ถ้าต้องการดูว่าหนังสือเล่มนี้มันมีรายละเอียดอะไรยังไงท่านก็กดที่ชื่อหนังสือนะคะมันจะพาเข้ามาอย่าง หน้าในส่วนของข้อมูลแล้วก็จะมีบอกรายละเอียดนะคะตั้งแต่ชื่อเรื่องชื่อผู้แต่งนะคะแล้วก็เลข เอส บี เอ็น นะแล้วก็กรณีที่มหาวิทยาลัยไหนใส่ราคามาอย่างที่เห็นในบนจอเนี่ยถ้ามหาวิทยาลัยไหนใส่แค่ เอส บี เอ็น เขาก็จะขึ้นแค่ เอส บี เอ็น แต่ถ้ามหาวิทยาลัยไหนมีการลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะระบบก็จะดึงเข้ามาด้วยอย่างนี้แต่ว่ามีมหาวิทยาลัยบางที่ ลง ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่ว่าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบจุดศูนย์ศูนย์ บางที่ลงหนึ่งร้อยแปดสิบที่ลงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะอ่าอันนี้ก็แล้วแต่มหาวิทยาลัยแต่ละที่นะคะ มีลิงก์นะคะแล้วก็ มีหัวเรื่องกรณีที่ท่านต้องการหาเรื่องที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะคะอ่าอันนี้ไอ้เจ้า ลิงก์ตรงนี้เนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่ามหาวิทยาลัยไหนนะคะอย่างอันเนี้ย ถ้าท่านเอาเมาส์ไปวางเนี่ยมันจะขึ้น ยู อาร์ แอล แล้วก็บอกว่าลิงก์เนี่ยไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยไหน นะคะ อันนี้น่าจะ เป็นลิงก์ที่ ของราม นะคะของราม ตอนนี้ถ้าท่านอยากรู้ว่าหนังสือนี้มันอยู่ที่มหาวิทยาลัยไหนบ้างท่านก็เลื่อนลงมา ก็จะมีบอกรายละเอียดว่าหนังสือเล่มนี้มีที่มหาวิทยาลัยไหนบ้าง เออมหาวิทยาลัยไหนที่เขาลงรายละเอียด นะคะเช่นว่ามันอยู่ตรงจุดไหนส่วนไหนนะ เนี่ยอย่างขอนแก่นเขาจะบอกว่าอ่าขอนแก่น นะคะแล้วก็เลขเลขหนังสือคืออะไร เรื่องมี detail เป็นไงสถานะเป็นยังไงนะคะ ของมสวนะคะของศิลปากรแต่ถ้าบางที่นะคะ บางที่ระบบไม่ได้เชื่อมต่อหรือไม่ได้เปิด เรียกว่า มีการเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลหลักเต็มแบบเต็มตัวนะคะก็จะทำเป็นลิงก์ให้อย่างนี้ม.อุบล นะจุฬาเนี่ยสมมติตัวเองขอลองเลือกสักที่หนึ่งเช่นขอไปจุฬานะคะปุ๊บ ของจุฬาลองดูนะคะตะกี้เราเลือกหนังสือเรื่องหลักกฎหมายมหาชนนะคะพอไปที่จุฬาปุ๊บเนี่ย หลักกฎหมายมหาชนอ่า มันมีอยู่ที่ไหนบ้างนะ ก็มีรายละเอียด หรือ ไปที่ของรามอ่ะ กดปุ๊บ ก็จะขึ้นให้นะคะแต่คราวนี้คราวนี้แต่ละที่เนี่ยรายละเอียด location หรือ call number อะไรเนี่ยไม่เหมือนกันท่านไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าแต่ละห้องสมุดนะหนังสือบางทีเขาไว้ในตามจุดต่างๆที่ให้บริการไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ มีเลขเลขหนังสือแต่ละที่ก็คือมีบรรลักษ์ที่ทำการวิเคราะห์หนังสือที่อาจจะแตกต่างกันนะคะก็เลขคือเลขหมู่อ่ะมันจะคล้ายๆกันแหละนะคะหรือมีความใกล้เคียงกันแต่ว่าอาจจะไม่ตรงกันเป๊ะเพราะว่าแต่ละที่เขาก็จะมีหลักในการพิจารณาที่ไม่เหมือนกันนะคะอ่ะ อันนี้ ตะกี้นี้อ่ามีปกใช่ไหมฮะแล้วก็บอกว่ามันของรามอะไรเนี่ยรามเขามีปก นะคะซึ่ง ทาง ฐานข้อมูลสหบรรณานุกรมก็ดึงข้อมูลนี้เข้ามาใช้งานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ มีข้อมูลนี้เข้ามารวมอยู่ในสหบรรณานุกรมอ่า อันนี้ ปิดกันเลย อันนี้คือหน้าจอที่แสดงผลว่าเราสืบค้นแล้วเราได้แบบนี้นะ แต่คราวนี้ถ้าเกิดมหาวิทยาลัยไหนเขามีการใส่ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาอย่างนี้ของศิลปากรมีการใส่แผนที่มาด้วยนะคะมันก็จะดึงข้อมูลตรงนี้เข้ามาแล้วสามารถกดเข้าไปดูมันจะดูได้ว่าไอ้นี่คืออะไรแผนที่อะไรนะคะอ่ะ สมมติ เอาไปลองอีกสักเล่มหนึ่งนะคะ เวลาค้นค้นใหม่นะคะเวลาค้นใหม่ นั่นก็กลับไปที่หน้าหลักก็ได้นะคะ กลับไปที่ค้นใหม่ อันนี้ เมนูทางด้านฝั่ง ซ้ายนะคะก็คือตัวกรองนะซึ่งอันนี้ตัวกรองตอน ที่เราพูดถึง โอ แพ็ค ของของมหาวิทยาลัยราชภัฏผสมคือ Matrix ก็จะมีบอกว่ามันก็มีตัวนี้หรือแม้กระทั่งตอนที่เราไปดูฐานต่างประเทศของ SciDirect ก็จะมีตัวนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นตัวกรองซึ่ง เราใช้เพื่อในการที่จะ กรองว่าเราต้องการรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมบ้างเช่นหนังสือเนี่ยบางทีเขาดึงมาเนี่ย ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด รายการมันเยอะนะคะท่านก็สามารถเลือกกรองได้ว่าจะเอารายการหนังสือของปีไหนนะคะอันนี้สมมติว่าต้องการของปี สองพันสิบเก้า นะคะแล้วก็กดไป มันก็จะกรองให้โดยเฉพาะแต่หนังสือที่ นะได้ถูกทำขึ้นนะในปี สองพันสิบเก้า นะคะอ่า นะคะ หลักการหลักการฐานข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นฐานข้อมูล โอ แพ็ค ก็ดีหรือที่เป็นฐานข้อมูล Full Text ก็ดีนะส่วนใหญ่แล้วเกือบทุกแพลตฟอร์มจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันถ้าท่านเข้าใจการใช้งานฐานข้อมูลสักเจ้าหนึ่งที่เหลือก็จริงๆก็ไม่ยากหรอกค่ะอ่า โอเคทีนี้ ในการสืบค้นนะคะก็จริงๆตรงนี้คือจะต้องเป็นหน้าปกแต่ว่าเนื่องจากว่า ห้องสมุดไม่มีการสแกนหน้าปกเพราะงั้น พอมาอยู่ที่ ฐานข้อมูลสหบรรณานุกรมมันก็เลยไม่มีหน้าปกนะคะท่านไม่ต้องแปลกใจไปนะคะ โอเค ตอนนี้ปุ่มต่างๆนะคะอ่า อย่างอันนี้ถ้าท่านต้องการค้นหา เรื่องอะไรใหม่ท่านก็สามารถมาติ๊กคำติ๊กค้นตรงนี้ได้นะคะคราวนี้ ท่านสามารถเลือกได้ว่าจะค้นจากอะไร จะไม่เหมือนจากหน้าแรกนะคะตอนหน้าแรกเนี่ยเราค้นเนี่ยมันคือจะเป็นการค้นด้วย keyword อย่างเดียว pure ๆแต่ว่าพอมาตรงนี้ปุ๊บท่านจะมีทั้งชื่อเรื่องชื่อผู้แต่งหัวเรื่อง tag นะคะอ่า ไอ เอส บี เอ็น เอส เอ็น เอ่อ call number แบบ แอล ซี แล้วก็ call number แบบ Dewey นะคะแล้วก็ call number แบบ เอ็น แอล เอ็น คร่าวๆแล้วกัน นะ แอล ซี นะคะ หอสมุดรัฐสภาอเมริกันหรือ Library of Congress อันนี้ก็จะเป็นแบบที่มหาวิทยาลัยนะคะ มหาวิทยาลัยใหญ่ๆใช้กันนะคะ ถ้าเป็นแบบ Dewey ก็ราชภัฏราชมงคลหรือมหาวิทยาลัยบางแห่งที่จำนวนปริมาณหนังสือไม่เยอะจะใช้กัน ส่วน เอ็น แอล เอ็ม ก็ท่านจะพบบ่อยกับห้องสมุดแพทย์นะคะเพราะว่า เอ็น แอล เอ็ม เป็นหมวดหมู่เฉพาะทางทางด้านการแพทย์นะคะอ่า โอเคคราวนี้ เมื่อกี้เรา search แล้วก็เข้าไปดูข้างในคราวนี้เวลาเรา search เข้ามาแล้วแล้วเราใช้กรองตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีตัวให้เราเลือกได้เหมือนกันว่าเราจะเรียงหนังสือตามอะไร อันนี้ก็เรียงตาม relevant แต่ว่าพอเรากดเข้ามา มันก็จะมีตัวย่อยๆของให้เราอีกว่าเราจะเรียงตามอะไรนะคะ เช่น เรียงตาม title แต่ จะเรียงให้ เรียงตาม publish date ก็คือตามความหมายเก่านะคะ หรืออาจจะบอกว่าเรียงตาม call number ก็ได้ แต่ call number นะคะ ก็ call number เนี่ยปกติแล้วเวลามันเรียงนะ ก็คือ เขาจะเรียง เขาจะเรียงจาก เลขน้อยไปหาเลขมาก เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามหาวิทยาลัยไหนใช้ ระบบ Dewey นะคะหนังสือจะถูกดึงขึ้นมาก่อนเลย ส่วนห้องสมุดไหนใช้ระบบ แอล ซี อย่างเงี้ย นะคะ เขาจะถูกดันเลขไปอยู่ล่างๆนะคะ เพราะว่ามันถือว่า สาม สี่ หก เนี่ยมันมาก่อนตัว K นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องย่อยๆกันว่าฐานข้อมูลสหบรรณานุกรมนอกจากค้นพวกนี้ได้แล้ว มันทำอะไรได้อีกบ้างนะคะ โอเคค่ะ ครั้งนี้ก็คงจะเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ อืม